สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องเสกอิหลีครับ วันนี้เปิดคลิปก็เห็นบัวบาน เล่นสายยางเลยนะครับ ก็คือควานก็ไม่อยู่ครับ ควานกลับบ้าน แล้วก็พี่สิงห์ก็ไปถ่ายคลิปครับ ดูครับ เขาเล่นเนี่ยเขาเอสายยาง อือหือ แบบ จะพันขากันแล้วนะเอ้ยพันขาตัวเองครับ เอาครับ จะทำใส่ผม เฮ้ยแต่พอดีติดสายยางอยู่ครับ โหก็ไม่มีใครช่วยได้ครับ ก็คือ ถ้าพ่อตาพี่สิงห์ก็ช่วยไม่ได้ครับ เพราะไม่เคยจับบัวบาน อืมอืม อืมอืม แล้วก็ บัวบานอาจจะแบบยังไงแบบ ผมพูดไม่ถูกอะแบบ ยังไง ตื่นหรือว่าไม่น่าจะตื่นครับ แต่แบบ เข้าไปไม่ได้ครับ ถ้าเข้าไปคือเขาจะทำใส่แล้วก็ ทำทำนะครับ ทำคน ก็คือต้องให้ควานแล้วก็ไม่ก็พี่สิงห์พี่เสือก็คุณตาเข้าได้ครับ ถ้าคนอื่นไม่เคยจับก็คือเข้าไม่ได้ อืม เริ่มพันแล้วครับ หาวิธีออกครับ ก็คือแม่ แม่นี่ก็ไม่ ไม่ได้เล่นสายยางขนาดนี้ครับไม่ เอาสายยางมาจากไหน เอา สายยางจากไหนวะ ผมยังไม่รู้ครับ ผมไปซื้อข้าวมา ไม่รู้ว่าสายยางมาจากไหน หืม เล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับ โหสายยางนี่ยืดเลยครับ เจอวานแบบงัดไปครับ อืมมองตาขวางทำใส่ผมด้วยครับ อืมอืมอืม อืม เฮ้ย ช้างทำเลยครับเสียงเมื่อกี้ ช้างกินอะไรหรือเปล่า โหพันแล้วครับ เริ่มพันแล้ว อืม พอคนเหนียวเขาจะหยุดเล่นเองครับ ผมว่า สายยางนี่น่าจะ มันมีการไปกัดด้วยครับ กัดกัด ไม่มีใครออกเอาออกได้ครับนอกจากควานแล้วก็พี่สิงห์พี่เสือ อืม ถ้าจะเข้าไปก็กลัวโดนทำใส่ครับ ก็กลัวๆครับระมัดระวังให้ ถ้าถือจะขอเขาก็ยังไม่กลัวนะครับ อืมมีการคาบครับ พึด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  อือหือ อือหืออือหือดึงไปมาครับแต่ผมรู้สึกว่าพันหมดแล้วครับ พันหมดแล้ว ดึงดึงครับ โอ้โห ตึงมากครับ อือหือ ถ่ายคลิปอยู่ อือหือ กัดครับกัดเอ้ยเลียเลียเอ้ยกัดหน่อย อร่อยไหมโอ้ขาดแล้วครับ ขาดหนึ่งดอกครับ อืม คือช้างเขาจะรู้ครับ เขาจะไม่กินครับ เขาจะแบบเล่นสายยาง แต่เขาจะไม่กินนะครับ คือพันกันไปมานะครับ ดูตรงนั้น ผมก็ไม่กล้าเข้านะครับ ผมก็กลัวเหมือนกัน กัดแล้วครับ อืม โอ้ขาดไหมขาดไหม ขาดไหม ส่วนแม่นี่ก็ไม่ไม่ทำอะไร ผมรู้สึกว่า แม่กับลูกคู่นี้เริ่มไม่ทำอะไรกันแล้วนะครับ อืมถ่ายไป กัดแล้วครับ ขาดอีกผมว่า ผมเขาจะเอาขึ้นหลังนะครับ อืมการทำใส่แม่ด้วย อืมอืม เดินมาทำใส่ครับ อืม เล่นไม่หยุดครับ ฝนก็ปล่อยๆนะครับ ไม่ตกแรงสักเท่าไหร่ก็ หนาวๆนิดนึง อืม ชอบมาแบบใส่งาแล้วก็ดึงนะครับ ให้มันขาด มันจะขาดไหม ขาดไหม เฮ้ยทำใส่ใครครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันพันตัวเองนะ พันขาตัวเองนะ บอกแล้วนะ กัด กัดครับ หาวิธีทำให้ขาดให้ได้ ฮะ ติดอยู่พันพันสูอยู่ เริ่ม เหนื่อยแล้วครับ เริ่มไม่เล่นแล้ว อืมอืมอืม อืม แกว่งไปมาครับ ใช้มือเล่นแล้วครับ เล่นแรงครับ ฟาดตัวเองครับเมื่อกี้ อืม ปวดอื้อครับ เล่นไปมาปวดอื้อ อื้อเขาอื้อหน่อย อันนี้เขาอาจจะขี้ไม่ค่อยออกครับ เพราะว่า กินต้นกล้วยเยอะ ไปหน่อย ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกิริด้วยนะครับ ขอบคุณครับ